พี่น้องครับตอนนี้บ้านเริ่มก่อแล้วครับ อ่าพี่น้อง เหมือนแบบว่าใกล้ความจริงแล้วนะครับสิบ่แล้วมืออื่นมือหรือมาก่อเลยว่าแก เนี่ย งานไปเร็วมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อัปเดตครับบ้านแสนปากดี ของพ่อไทยแม่หอยนะครับตอนนี้งานก่อของเราก็ไปเยอะแล้วนะครับ งานก่อกลับไปหลายแล้วครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางไปเบิ้งนะครับผม ครับตอนนี้ งานก่อกะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับถ้ามองตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สั้นสองช่วงห้องนกนกเบรกไว้ก่อนบ้านใดเพิ่นเฮ็ดครับเพราะว่านกสิมา ปรับเปลี่ยนรูปแบบของห้องนอนนิดหนึ่งครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ไปไกลมากแล้วนะครับ ไปไกลมากแล้วนะครับอันนี้ของแม่ห้อยกับแม่ไทยครับ อันนี้ห้องคุณพ่อกับคุณแม่ครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม นี่ ของอีพ่อกับอีแม่ครับ ห้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ กว้างแห้งกว้างแห้งครับพี่น้อง เราพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ สิเข้าไปได้บ่บุตรตะปูหลายๆพี่น้อง อ่ะเบิ่งหอนี้ก็ได้ดอกนะครับ งานก่อสร้างภายในนะครับงานก่อ มีห้องโถงนะครับกว้างมาก กว้างมากๆอันนี้ ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอนรับแขกนะครับ อ่าพี่น้องกว้างกว้างกว้างครับ กว้างมาก นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นห้อง รับแขกนะครับ ถือว่าเป็นห้องปาร์ตี้ นะครับห้องปาร์ตี้ห้องดูหนังนะครับ เป็นห้องรับแขกส่วนโตนะครับ ห้องนี้นะครับ ส่วนย่างออกไปข้างนอกก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับผม ครับพี่น้องกว้างแห้งกว้างแห้งนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเมืองสมิกวันด้วยครับเด้อนะครับมันเข้าไปบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันสิ หล่นใส่หัวนะครับ เดี๋ยวบ่ทันแล้วนะครับ ประชาภาพพี่น้องยางเมืองรอบๆบ้านประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ พี่น้องครับตอนนี้หลังคานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านแสนปากดีนะครับของพ่อแม่นก พงศกรครับที่นกสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้หลังคาเสร็จเรียบร้อยต่อไปจะเป็นงานก่อนะครับพี่น้องลองเพิ่งครับว่าตลาดห้องครับสิเป็นรูปแบบใดนะครับ